ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
ท่าทีของเฉินเซี่ยงเปลี่ยนเป็นหนักแน่นเป็นอย่างมาก คำบอกปัดของเขาต่อหวินเสี่ยวเตาและเจ้าอ้วนดูราวกับป้อมปราการสงครามที่หนักแน่นมั่นคง ปกป้องคุ้มกันเขาการพบเจอสาวน้อยหรือสาวใหญ่ของทั้งสองคนนั้น ช่วงก่อนรุ่งสางของวันถัดไปเฉินเซี่ยงมุ่งหน้าเข้าสู่ดินแดนลี้ลับอย่างเร่งรีบ เขารู้เพียงว่าลานราชาสุดยอดเม็ดยาอยู่ภายในนั้น เพียงแต่ยังไม่รู้เส้นทางไปยังสถานที่แห่งนั้น เจ้ามาเช้าดี ตามข้ามา วูคายหมิงกล่าวด้วยยิ้มอย่างมีความสุข วูคามิ่งมีความสนอกสนใจเฉินเซี่ยงเป็นอย่างมาก แต่เดิมผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวห้ามทุกๆคนไม่ให้รับเฉินเซี่ยงเป็นศิษย์ แต่ตอนนี้ไม่เพียงเฉินเซี่ยงจะมีสิทธิ์เป็นนักสู้ขอบเขตนักสู้แท้จริง แต่ยังได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมลานราชาสุดยอดเม็ดยา เฉินเซี่ยงไม่รู้ว่าการเข้าร่วมลานราชาสุดยอดเม็ดยาหมายความว่าอย่างไร แต่วูคายหมิงรู้ความหมายของมันเป็นอย่างดี ลานราชาสุดยอดเม็ดยามีบ้านลักษณะธรรมดาธรรมดาอยู่หนึ่งหลังเหนือทางเข้าลานคือตัวอักษรลานสุดยอดราชาเม็ดยาที่ธรรมดาอย่างยิ่ง ผู้อาวุโสวูลานราชาสุดยอดเม็ดยาเป็นสถานที่เช่นใดกัน เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เจ้าจะรู้เองเมื่อเข้าไปข้างใน วันนี้ข้าต้องไปแล้วรักษาตัวด้วย วูคามิ่งยิ้มอย่างลึกลับเมื่อเห็นรอยยิ้มเช่นนั้นเฉินเซี่ยงพลันรู้สึกได้ถึงลางสังหรณ์ไม่ดีที่กำลังจะมาถึงปราณวิญญาณภายในดินแดนลี้ลับอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก เฉินเซี่ยงรู้สึกว่าหากเขาได้อยู่ที่นี่เพียงสักพักเขาจะสามารถรวบรวมปราณวิญญาณได้เป็นจำนวนมาก แต่ไม่ว่าเขาจะรวบรวมมันได้เร็วสักเพียงใด มันยังคงไม่อาจเทียบได้กับการใช้เม็ดยา เจ้ามาค่อนข้างเช้านะ ผู้ที่พาเจ้ามาคือผู้อาวุโสวูรือ เสียงของผู้อาวุโสเม็ดยาดังมาเฉินเซี่ยงเดินตรงไปตามทิศทางของเสียงแล้วกล่าวตอบ ถูกต้องจริงๆแล้วท่านต้องการให้ข้าทำอะไรในลานราชาสุดยอดเม็ดยาแห่งนี้ ข้าอยู่ที่นี่เพียงคนเดียวในลานราชาสุดยอดเม็ดยาแห่งนี้และตอนนี้เจ้าก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย นางกล่าวตอบด้วยน้ำเสียงที่จริงจังอย่างที่สุด เพราะเหตุใด เฉินเซี่ยงตกใจเป็นอย่างมาก เพราะเขาต้องอยู่ที่นี่กับนางเพียงลำพังในทุกๆวันนั่นย่อมไม่ใช่สิ่งที่ดีแน่ ข้าว่าจะเก็บตัวสกัดกลั่นเม็ดยาช่วงหนึ่งส่วนเจ้าจะเป็นตัดสินใจเรื่องต่างๆในลานราชาสุดยอดเม็ดยาพูดง่ายง่ายก็เป็นนายของที่นี่ผู้อาวุโสเม็ดยากล่าวตอบเจ้าไม่ต้องทำสิ่งใดมากมาย เนื่องเพราะมีผู้เชี่ยวชาญที่รับผิดชอบเรื่องการปลูกสมุนไพรวิญญาณแล้ว ส่วนเรื่องอื่นๆก็มีคนคอยจัดการแล้วเช่นกันเพียงแต่มีสิ่งสำคัญอยู่หนึ่งสิ่งที่เจ้าต้องทำคือรักษาศักดิ์ศรี ของลานราชาสุดยอดเม็ดยาให้คงไว้ เมื่อถึงตอนนั้นเจ้าจะเข้าใจเอง เฉินเซี่ยงมึนงงไปชั่วขณะเขาคาดไม่ถึงว่าผู้อาวุโสเม็ดยาจะวางใจเขาในเรื่องที่สำคัญเช่นนี้ หากทบทวนคำกล่าวของนางบางทีนางอาจไม่ได้เกลียดเขามากเท่าใดนัก ทั้งหมดเนื่องเพราะบางสิ่งที่ข้าเคยทำหรือที่นางทำทั้งหมดเนื่องเพราะนางโกรธ เฉินเซี่ยงสรุปเรื่องราวได้ค่อนข้างตลก เฉินเซี่ยงถอนหายใจพลางกล่าวถาม ผู้อาวุโสเม็ดยาเรื่องเม็ดยาสร้างรากฐาน เจ้าคิดว่าข้าจะใช้เวลาสกัดกลั่นพวกมันนานเท่าใดกันเชียว ข้าสกัดกลั่นเสร็จแล้วทั้งยังส่งพวกมันไปที่จักรวรรดิเฉินปิงเทียนและหุบเขาเหมันน้ำเสียงกล่าวตอบของนางฟังดูค่อนข้างโกรธนางคิดไม่ถึงว่าเฉินเซี่ยงจะยังกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ เฉินเซี่ยงพอยักหน้าพร้อมกล่าวตอบด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นขอบคุณท่านเป็นอย่างมากผู้อาวุโส โปรดท่านวางใจและเก็บตัวสกัดกลั่นเม็ดยาเถิด เฉินเซี่ยงข้าจะถามเจ้าเพียงครั้งเดียวเจ้าจะยินยอมรับข้าเป็นอาจารย์หรือไม่ เจ้าสมควรรู้ว่าข้าไม่เคยรับศิษย์มาก่อน นางกล่าวถามน้ำเสียงของนางยังแฝงไปด้วยความอ่อนโยน เฉินเซี่ยงส่ายศีรษะไม่มิใช่ว่าท่านได้กล่าวไปแล้วหรอกหรือ ว่าจะทำให้ชีวิตของใครก็ตามที่รับข้าเป็นศิษย์ยุ่งยาก หากท่านรับข้าเป็นศิษย์มิใช่ว่าท่านต้องทำให้ชีวิตของท่านยุ่งยากเช่นกันหรือเช่นนั้นก็แล้วแต่เจ้านางหยิบเอาบัตรหยกเขวี้ยงให้เฉินเซี่ยงก่อนจะจากไปด้วยความโกรธ เฉินเซี่ยงรับเอาบัตรหยกแล้วจ้องมองมันอย่างระมัดระวังตัวบัตรหยกมีเส้นสายคล้ายรูปแบบบางอย่างซึ่งเขาตระหนักได้ว่าสิ่งนั้นคือเส้นชีพจรวิญญาณทั้งยังมีร่องรอยของพลังลึกลับบางอย่าง นอกจากเส้นชีพจรวิญญาณยังมีกลุ่มตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าเฉินเซี่ยงลานราชาสุดยอดเม็ดยาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเฉินเซียงก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ในลานราชาสุดยอดเม็ดยาเพียงลำพังแม้จะเป็นเช่นนั้น แต่เฉินเซี่ยงก็มีอิสระอย่างมากตั้งแต่เฉินเซี่ยงรับเหยาไห่เฉิงเป็นศิษย์มันไม่ค่อยได้ปรากฏตัวออกมาให้เห็นนักตัวมันอ้างว่าที่มันทำเช่นนั้นเป็นเพราะมันต้องการศึกษาการปรุงยาเพียงลำพังแต่ในความเป็นจริง มันเพียงพยายามหลบลี้หนีหน้าเนื่องเพราะมันไม่มีหน้าไปพบผู้ใดเฉินเซี่ยงและหวินเสี่ยวเตาไม่ค่อยได้ไปลานประลองที่329บ่อยนักแต่ทั้งสองยังคงเป็นสมาชิกของลานประลองนั้น สิ่งที่ทำให้ทั้งสองคนประหลาดใจเล็กน้อยคือเจ้าอ้วนยอมละทิ้งผลประโยชน์มหาศาลจากลานประลองที่200เพื่อมาอยู่ลานประลองเดียวกันกับเฉินเซี่ยงและหวินเสี่ยวเตาเพียงแต่เหตุผลที่มันทำออกจะ เหตุผลที่มันทำเช่นนั้นเพียงเพราะหาโอกาสเกลี้ยกล่อมเฉินเซี่ยงให้ไปพบน้องสาวของมันและด้วยสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นทำให้เฉินเซี่ยงหวินเสี่ยวเตาและเจ้าอ้วนจอมงกได้เป็นสหายกัน แม้ทั้งสามจะก่นด่ากันไปมาอยู่บ่อยครั้งแต่ทุกคนยังคงมอบความรู้สึกฉันพี่น้องแก่กันอยู่เสมอมาพี่ใหญ่เฉินพวกเข้ารอท่านมาพักหนึ่งแล้วหวินเสี่ยวเตาเห็นเฉินเซี่ยงเดินเข้ามาในลานประลองจึงรีบกระโดดเข้าไปหาเนื่องเพราะตอนนี้เฉินเซี่ยงอาศัยอยู่ที่ลานราชาสุดยอดเม็ดยาภายในดินแดนลี้ลับ ซึ่งเจ้าอ้วนและหวินเสี่ยวเตาไม่สามารถเข้าออกได้ตามใจชอบแม้ทั้งสองจะมีเรื่องพูดคุยกับเฉินเซี่ยงกระนั้นทั้งสองยังไม่อาจทำได้นั่นมันอะไรเฉินเซี่ยงกล่าวถามเจ้าอ้วนโบกแผ่นกระดาษในมือไปมาอย่างจนใจ เจ้าอันธพาลน้อยหวินเป็นผู้เลือกสรรมาอย่างบรรจงเลยละพวกเราได้รับงานที่ไร้สาระและน่าเบื่อที่สุดมางานหนึ่งเฉินเซี่ยงจำได้ว่าเขาเป็นศิษย์ฝ่ายในมาได้1 เดือนแล้วและเมื่อเป็นศิษย์ฝ่ายใน เขาต้องทำภารกิจที่นิกายเตรียมไว้หนึ่งภารกิจใน1 เดือนที่ผ่านมาเฉินเซี่ยงได้เรียนรู้ทักษะใหม่พร้อมด้วยคุณลักษณะน้ำทักษะศักดิ์สิทธิ์แห่งเต่าทมิฬแม้ทักษะส่วนใหญ่ของเต่าทมิฬจะเน้นการป้องกันเป็นหลัก แต่เช่นนั้นทักษะยังมีหนึ่งหรือสองประเภทที่ต่างกันนั่นทำให้เฉินเซี่ยงพึงพอใจกับความคืบหน้าเป็นอย่างมากเฉินเซี่ยงกำลังคิดจะถามเรื่องภารกิจที่หวินเสี่ยวเตาได้มาแต่หวินเสี่ยวเตากลับหัวเราะแล้วกล่าว นี่เป็นภารกิจที่ดีมากภารกิจหนึ่งมันเป็นภารกิจเกี่ยวกับขุมทรัพย์มังกรสวรรค์ขุมทรัพย์มังกรสวรรค์ มันคือหนึ่งในเรื่องราวล่าสุดที่ทำให้นิกายเกิดความโกลาหลเมื่อ10 วันที่แล้วขุมทรัพย์มังกรสวรรค์เป็นสมบัติจากโบราณกาลเมื่อยามนั้นมังกรตัวหนึ่งร่วงหล่นลงมายังเฉินหวู่แผ่นดินใหญ่ จากนั้นจึงเกิดข่าวลือเกี่ยวกับแผนที่ที่นำทางไปสู่ขุมทรัพย์มังกรสวรรค์เพียงแต่แผนที่มีราคาราวๆ 100,000 ผลึกศิลาต่อหนึ่งแผ่นซึ่งนับว่าแพงเป็นอย่างมาก ช่วงแรกผู้คนส่วนใหญ่ต่างคิดว่ามันเป็นเรื่องเท็จที่เกิดจากคนบางกลุ่มปล่อยข่าวลวงออกมาเพื่อหลอกลวงเอาผลึกศิลาแต่หลังจากเหล่าผู้อาวุโสบางคนได้วิเคราะห์ข้อมูลเหล่านั้นกลับกลายเป็นว่า สถานที่ของขุมทรัพย์คือสถานที่มังกรปรากฏขึ้นตามตำนานจริงๆสถานที่แห่งนั้นเรียกขานว่าหุบเขามังกรวินาศซึ่งนับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่อันตราย พวกมันจะเป็นขุมทรัพย์มังกรสวรรค์ได้อย่างไร เมื่อช่วงที่ข่าวลือแพร่กระจายตระกูลชู่ของข้าได้ค้นหาสถานที่แห่งนั้นแต่กลับไม่พบอันใดนอกจากผายลมเจ้าอ้วนกล่าวเหยียดหยันตระกูลหวินของข้าไปค้นหามาแล้วหลายร้อยปี ก่อนที่ตระกูลชู่ของเจ้าจะไปค้นหาเสียอีกหวินเสี่ยวเตากล่าวหุบเขามังกรวินาศมีขุมทรัพย์ลึกลับแห่งหนึ่งซ่อนอยู่ซึ่งขุมทรัพย์ที่ว่านั้นมีในตำนานที่กล่าวขานมานานแล้ว ผู้คนหลายต่อหลายคนต่างพากันค้นหาสถานที่แห่งนั้นแต่กลับไม่มีใครพบสิ่งใดเลยเฉินเซี่ยงหยิบกระดาษจากหวินเสี่ยวเตาแล้วมองไปบนแผนที่ในกระดาษมีคำอธิบายภารกิจจากนิกายยอดนักสู้ ภารกิจของพวกเขาคือสืบค้นว่าเรื่องขุมทรัพย์มังกรสวรรค์เป็นเรื่องจริงหรือไม่ นอกจากนี้ระหว่างภารกิจพวกเขาต้องรายงานข้อมูลทุกๆอย่างให้นิกายได้ทราบแม้ดูเหมือนมันเป็นเพียงข่าวลือ แต่ภารกิจนี้ก็นับว่าง่ายก็คิดเสียว่าเป็นการไปเที่ยวเล่นของพวกเรา แต่ถึงอย่างนั้นข้าก็ได้ยินมาว่าผู้คนมากมายจากนิกายหลักก็จะไปที่นั่น ซึ่งไม่เพียงสร้างความปั่นป่วนโกลาหลให้กับดินแดนยอดนักสู้ แต่มันได้สร้างความปั่นป่วนให้ทุกๆดินแดนเช่นกัน มีคนโง่เง่ามากมายจากที่ห่างไกลจะมุ่งหน้ามาที่นี่ เจ้าอ้วนหัวเราะไม่เอาหน้าการที่มีคนมากมายมุ่งหน้ามาที่นี่ นั่นหมายถึงมีโอกาสที่ขุมทรัพย์จะเป็นเรื่องจริง ถึงแม้ก่อนหน้านี้ตระกูลของเจ้าจะไม่พบสิ่งใดก็เถอะ เป็นไปได้ว่าที่แห่งนั้นอาจมีดินแดนลี้ลับ เจ้ารู้จักดินแดนลี้ลับใช่ไหม วิธีที่ดินแดนลี้ลับปรากฏขึ้นนับว่าเป็นวิธีที่พิเศษเฉพาะอย่างที่สุด บางครั้งจู่ๆมันก็ปรากฏขึ้นมาจากที่ไหนก็ไม่ทราบ บางครั้งผู้คนต้องเติมเต็มเงื่อนไขบางอย่างเพื่อทำให้ทางเข้าปรากฏขึ้น แต่ก็ยังมีอีกบางครั้งเช่นกันที่ต้องใช้พลังมหาศาลฉีกเปิดทางเข้า
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ